สามโมงวี่แม่งเฮี้ยจริงๆเอาผมมาถ่ายเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจริงแบบเฮียผมดูหน้ากูดิไอ้สัตว์ลอยๆอย่างนี้ไอของเนี่ยเอามาตัดมาแตะเฮียอะไรเนี่ยอย่างนี้ร้านนี้แหละพี่ที่เขาล่ำหรือมันซ่อมดีเฮ้ยใช่อ่ะพี่ขนาดป้ายมันยังไม่ลงคนเลยมันจะซ่อมดีปะเนี่ยนี่คือ พี่ถวยน้ำเก๊กหวยเย็นมาละจ้าขอบคุณค่ะน้องพรหวานเจี๊ยบทั้งถวยผมพาเพื่อนมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฝากดูแลรถเพื่อนผมด้วยนะครับรอแป๊บเดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งชั่วโมงค่อยมาเอา o hour later เบรกสะบัตรพัดเสียเกียร์หลุด <c oughs> เครื่องสะดุดเขาหักตลักหาย <c oughs> หัวเทียนห่างยางแฟบแนบตาย <c oughs> ใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง <c oughs> ผมว่าไม่ใช่แล้วพี่ไอ้ซัดก <c oughs> ูให้มึงถ่ายน้ำมันเครื่อง <c oughs> มึงลื้อรถกูพังตั้งคันไอ้กูเห็นเปิดไลน์คือ้ลนมึงก็หัวควยอยู่แล้วมึงอย้ายกูเห็นเปิดไลน์นะ หรือเผาร้านว่ะเ้กัดชื่อันาอ้เยังดิอไรยังดิอรยังดิร้ัดพอแล้วดูดูดไปหมดแล้วเนาะไอ้ตัดอย่างพวกมึงอ่ะไม่จะเทือนบอดี้ <S <S กูหรอกไม่เหลือ นี่สามำวงพี่แม่งเวี้ยจริงๆเอาผมมาถ่ายเวี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจริงจริวิ่งเรี่ยงดูหน้ากูดิไอสัตว์หล่อๆนี่าง้แหอมเนี่ยเอามาตากมาแต่งตัวอะไรเนี่ย